หลายเทื่อแล้ว
ครับ
นี่แหละปู่จึงบอกว่า เลขเฮามันเป็นเลขนั่งสมาธิเอามันบ่แม่นว่าเฮาสิเห็นเลขแดงขึ้นมาเลยแล้วมันก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งเหล่านี้
อืม ครับ อืม ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ นะครับคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วเด้อ การทำพิธีแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะฮะพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์คนละแชร์นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเดินทางมาที่ บ้านเกิดของอาจารย์แซมนะครับ หรือว่าบ้านปู่ใหญ่นะครับคุณผู้ชมต้นมะขามแห่งนี้เนาะให้โชคให้ลาภให้หรือว่าให้หวยแม่นมากนะครับ ถูกสามตัวตรงๆมาหลายงวดแล้วนะครับคุณผู้ชม
เอา พวงมาลัยพวงมาลัยห้อย
อ่ะสาธุสาธุสาธุนะครับ พิมพ์สาธุสาธุกันเข้ามาเยอะๆนะครับ นี่คือศาลเนาะ
ก็ ใครกลัวเสียงดังก็ปิดหูก็ได้เด้อ
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เรามาลุ้นเลขประทัดกันนะครับ อาสาธุสาธุสาธุคุณผู้ชมพิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
มีใครกลัวเสียงดังไหม
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ
ใครกลัวก็ ถ้าเกิดอยากได้เงินล้านก็
สาธุนะ
เอาหูไปใกล้ๆ
อืม อืม
ฟังใกล้ๆเผื่อมันได้ยิน
<laughs>
งวดนี้มันไม่แน่ไม่นอนหรอกเพราะว่าหวยมันออกวนไปวนมา
ต้นโพเงินล้านนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับที่
เรา มันก็แม่นพอสมควร
ที่บ้านของอาจารย์แซมเนาะเป็นบ้าน
นั่งสมาธิเคยอาจารย์
ครับ
เก่าของอาจารย์แซมเลยครับ
งวดที่แล้วเนี่ย
บ้านเก่าอาจารย์แซมบ้านบ้านพ่อ
อาจารย์นั่งสมาธิไปเห็น
บ้านพ่อ
พ่อซึ่งพ่อเสียไปนานแล้ว
เลขมันขึ้นมาเก้าศูนย์เก้า ตัวใหญ่
อ๋อครับผม
ครับ
แล้วทีนี้ก็แล้วมานอนฝันอีก อาจารย์ก็มานอนฝันว่า ได้ขับรถขึ้นไปขึ้นมา
อืม
แล้วทีนี้รถอาจารย์ก็ทะเบียนห้าศูนย์เก้า
ครับ
ทะเบียนห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
แล้วทีนี้นั่งสมาธิเห็นเลขมันขึ้นมาศูนย์เก้าเลย อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขตัวเดียวกัน
ครับ
ก็เลยว่ายังไงก็มีเก้าแน่นอนถ้าจะมาก็ศูนย์เก้าเลยตรงๆ
อืม อืม
แล้วทีนี้วันนั้นอาจารย์ก็เข้ามาดูหมา อาจารย์ก็มาเจอต้นโพ พอดีก็เดินนี่ก็บอก ถ้าศูนย์เก้าออกก็ไปเลยนะเก้าหัว
อืม
<laughs> ด้วยความบังเอิญแล้วก็
ก็เลยมาเส้นหัวหมูเก้าหัวนะครับคุณผู้ชม
ก็เลยมา พาลูกศิษย์มาแก้บนวันนี้ให้กับ อ่าเจ้าที่เจ้าทางท่านอันนี้ แต่งวดนี้อาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับ ถ้าอาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับงวดไหนงวดนั้นหวยมาแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าจะออกอะไรคือหวยอาจารย์เนี่ยมันจะถูก
อืม สาธุ
มันจะเข้าอีก เพราะอาจารย์เนี่ยเคยให้หวยเข้ามาประมาณเจ็ดงวดเนาะ
ครับ
ครับ
ถูกติดต่อกันมาเจ็ดงวด แต่ว่างวดที่อาจารย์ไม่ได้ออก YouTube นะคือไม่นับนะ
ครับ
แล้วก็หวยอาจารย์จะให้ตัวเด่น
อืม
แล้วก็เด่นเข้าสองงวด แล้วก็งวดนี้มาศูนย์เก้าตรงๆ แต่งวดหน้าอาจารย์คิดว่ามันน่าพลาดรอติดตามได้เลย
ครับ
ก็รอติดตามนี่แหละ YouTube ทุกช่องที่มาหาอาจารย์ก็จะเป็นคนถ่ายอาจารย์แล้วก็เราก็ติดตามไป
ครับผม
ติดตามแล้วก็ติดตามชม YouTube ทุกช่อง
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่า ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเรื่องอะไรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้ได้ แล้วก็ถึงเวลาเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ แต่วันนี้อาจารย์จะบอกว่าวันนี้มีแค่เลข ประทัดให้เราไปเสี่ยงดวง
ครับ
อาจารย์เลยจุดให้
ครับผม
แต่เลขประทัดก็ไม่แน่ไม่นอนนะ เพราะอาจารย์เคยจุดแล้วมันเข้า
เห็นอาจารย์บนไว้แล้วน้องงวดนี้นะอาจารย์
ครับ
บนไว้แล้วเพราะว่าถ้าบนไว้ว่าเข้าสามตัวหัวหมูเอาเอาอีกยี่สิบหัว
ครับ
หัวหมูยี่สิบหัว
หัวหมูยี่สิบหัว
ยี่สิบหัวนะครับผมถ้า
อ๋อครับ
ยี่สิบหัวก็ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเกินนั้นอีกลูกศิษย์ก็จะเอามาก็
เข้าตัว ถ้าเข้าอีกนะครับผม
ครับ
ค่ะ
คนละหัวคนละหัวใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คนละหัวคนละหัว
หัวหมูยี่สิบหัวเด้อค่ะ คันถูกอีกนี่ค่ะ
ยี่สิบหัวนะครับผมถ้าถูกอีกครั้งนี้นะครับผม
บน นี่เนาะค่ะต้น
ถ้างวดนี้เข้า
ครับ
สามตัว
โพธิ์
นะครับผมแก้บนอีก
ตรงก็เลี้ยงก่อนนะ
งวดหน้าอาจารย์ยี่สิบหัวนะครับคุณผู้ชม
ยี่สิบหัวนะครับผมคุณผู้ชม ฝากสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์สด
นี่นะครับคุณผู้ชมต้น
มีเจ้าภาพหลักอยู่แล้ว
ทางช่องแฟนเพจตอนนี้นะครับผมขอ subscribe แฟนเพจครับ
ต้นโพ
อาจารย์เล่าประวัติ
โอ้มันมีต้นอะไรโอ้ต้นมะม่วงต้นโพกับต้นมะม่วงนะครับคุณผู้ชม
ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตาม
ก็
ที่โอบ
ช่องให้ด้วยนะครับฝาก
ประวัติต้นโพ
กันอยู่นะครับ
ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ
เนี่ยมันเหมือนกับว่าแต่ก่อนมันเกิดคู่กันนะครับต้นไทร
สาธุ ครับ
แต่ก่อนสมัยอาจารย์เล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยเคยตัดทิ้งไปแล้วทีหนึ่งแล้วเขาก็เกิดอีกแต่ก่อนเขาเกิดคู่กัน
อ๋อ ครับ
และสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์เล็กๆเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าอาจารย์มองมาเป็นนก เหมือนไก่ตัวใหญ่เลยตัวสีดำเลย
ครับ
ตาสีแดงนะเห็นกับตาเลยนะ แล้วก็ยืนอยู่ยังเหมือนคนเดิมแต่ก่อนมันจะเป็นสระเก่าอยู่ตรงนี้
อืม
ทางเกวียนโบราณนะตรงเนี้ย
ครับผม
ครับ
เป็นอ่ายังไม่ได้ทำมาในแต่สมัยโบราณ ก็อาจารย์ก็มองไปเห็นยืนตาแดงเลย
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ ครับ
แต่เป็นเป็นนกนะตัวใหญ่เลยนะ
ครับ
ครับ
เป็นไก่นี่แหละตัวใหญ่ทีนี้ก็
เป็นไก่
อืม
ตอนเด็กๆอาจารย์เห็นก็กลัวไงทีนี้ก็ กลัวก็เลยวิ่งหนีไปบอกคนให้มาดูว่าอาจารย์เห็น เห็นอะไรไม่รู้ยืนตัวใหญ่มาก็หาย
ครับ
อืม
ก็อยู่ตรงเนี้ย ทีนี้ต้นโพก็เกิดขึ้นเกิดก็ทีนี้ก็ปล่อยให้เกิดไปเลยเกิด
อืม
แต่ตรงนี้อาจารย์เคยขอหวยเราประมาณสามงวดซ้อน
ตา ต้นโพธิ์กับต้น
คือขอว่า
ต้นบักม่วงเนาะค่ะเนาะอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ
หวยจะออกอะไรให้จุดธูป ขึ้นมาเป็นตัวเลขที่ที่จะออก สามงวดเลยนะที่อาจารย์
อ๋อครับ
ครับและที่ไปที่มาที่อาจารย์บอกต้นโพให้เป็นเงินล้านตอนนั้นให้ตอนไหนอาจารย์ที่ว่า
ก็ ช่วงนั้นที่อาจารย์ตอน YouTube ยังไม่ได้มาทำข่าว
ครับ
อาจารย์ก็ มานั่งอยู่นี่ ก็บอกว่าขอไอ้ขอหวยนะสามตัว งวดนี้บอกว่าให้มันออกห้าหนึ่งเก้านะ
ครับ
อืม
ก็
ครับ
ห้าหนึ่งเก้าปีที่แล้ว เมื่อ อาจารย์ก็ให้ไปเลยเขียนห้าหนึ่งเก้าออกห้าหนึ่งเก้าเลย
ตรงตรงเลย
อืม
ตรงๆแล้วก็สามตัวก็จะมีเก้าศูนย์สาม หกศูนย์ห้า ที่อาจารย์ให้ตรงๆไว้นะ แล้วก็สามตัวนี่จะมาแต่สองตัวนี่มาจนลืมแล้วไม่รู้มาตัวไหนเพราะเพราะถูกบ่อยสองตัว
ครับ
สองตัวนี่ให้ถูกบ่อย แต่เลขสามตัวเนี่ยอาจารย์นับได้เลยว่ามันเข้ามากี่งวดกี่งวดมีตัวไหนตัวไหนบ้างแล้วก็มีถูกแล้วรางวัลที่หนึ่งก็มีลูกศิษย์ถูก ได้หกล้าน
ครับ
อืม
นี่ที่ไปที่มาต้นโพเงินล้านนะอาจารย์
ใช่ใช่นี่แหละถึงเรียกว่าต้นโพเงินล้านเพราะว่าได้จับเงินล้านมาแล้ว
ชื่อ เป็นประวัตินะครับ
ก็เลยก็เลยเรียกว่า
ครับ
ต้นโพเงิน
ต้นโพเงินล้าน
อืม
วันนี้ก็เลยลูกศิษย์ก็เลยมีโอกาส
อืม
ต้นโพเงินล้านนะคะต้นโพเงิน
มาหาอาจารย์ก็เลยมา
ครับ
ล้าน
เรื่องของการแก้บน
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมคือต้นโพเงินล้านนะครับคุณผู้ชม
งั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ
ให้หวยให้เลขถูกมาแล้วเป็นล้านล้านหลายล้านแล้วนะครับคุณผู้ชมลูกศิษย์วันนี้มาเยอะนะครับสาธุสาธุ
ประทัด ตัวเลขนะ อ่ะ
อ่ะอาจารย์จะอาจารย์
ใครกลัวเสียงดังก็ปิดหูได้
อาจารย์จะเป็นคนจุดประทัดเองนะครับคุณผู้ชม อาจารย์จะจุดเองเลยวะครับ
ฮะ
อาจารย์จะเป็นคนจุดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อาจารย์จุดเองเพราะว่าเดี๋ยว
อาจารย์จะจุดเองเลยนะครับคุณผู้ชม
เอาไป
อ่ะ
เรามารอลุ้นกัน
เอาลุ้นนะ อ่ะถือมาให้อาจารย์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดตัวเล็กก่อน
นำสู้
จุดตัวเล็กก่อน อันนี้เดี๋ยวตัวนี้อาจารย์จุด
คนสีบางเบาที่แหละไปคนสีคนกุหลาบยังไงเนาะ
โทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อ
อ๋ออ๋อแนวหลวง
อ่ะนี่คือประทัดประทัดอันเล็กนะครับคุณผู้ชมส่วนประทัดอันใหญ่อาจารย์จะเป็นคนจุดเองนะครับ อืม
มีเบิ้ลด้วยมีที่โกง
มีเบิ้ลมีเบิ้ลมีเบิ้ล
อ่าลงมาเลย เอาลงเลย
มีเบิ้ลครับ
โอ้
อ่า
สองทีปุ้งปุ้ง
โอ้โหเป็นประทัดที่
อ่า มีเบิ้ลด้วยบึ้มบึ้มเลยเมื่อกี้
ไม่เคยมีนะครับจุดมีเสียงแบบนี้ไม่เคยมีนะ
เป็นเลขเบิ้ลเลยนะครับคุณผู้ชม
คนละไลค์คนละแชร์
มีโลดเบิ้ลนะครับขอแชร์นะครับคุณผู้ชมใครแชร์ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับใครแชร์ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
ใครที่
แล้วก็ใครพิมพ์สาธุสาธุขอขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ชมอยู่ทุกช่องก็กดไลค์กดแชร์เลยนะ
ครับ
นี้เป็นวันมงคลที่อาจารย์ได้มาแก้บน
ครับ
แล้วก็ทุกช่องเลยกดไลค์กดแชร์
ครับอาจารย์
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพราะว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะถูกหวยแน่นอน
ครับ ครับ
ถูกหวยแน่นอนกดไลค์กดแชร์ถูกหวยแน่นอน
สาธุนะครับคุณผู้ชม เลขมาแล้วครับเลขอ๋อ
มาแล้ว
อาจารย์ประกาศดังเลยก็ได้เนอะรู้สึกว่าจะมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ ครับกล้องเยอะมากนะครับ
กล่องเยอะกล่องเยอะ
ครับแต่ละคนก็สองสามกล้อง
อ้าว
เลขหางประทัดก็คือ
ครับ
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
กับสี่สอง
สี่สอง
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
เลขแก้บนวันนี้ได้เจ็ดห้าแปดกับสี่สองเด้อ
ครับ
สองเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เจ็ดห้าก็ตรงกับทะเบียนรถอาจารย์เหมือนเดิม
เจ็ดห้าเยังยังไม่ออกเนาะ
ครับ
ด้านหน้า
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
เจ็ดห้าแปดและสี่สอง
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับช่วยกัน
อาจารย์มีเลขทูบด้วยไหมครับ
เจ็ดห้าแปด
เดี๋ยว เจ็ดห้าแปดกับสี่สองนะครับชมพิมพ์กันด้วยนะครับพิมพ์กันด้วยเด้อ เดี๋ยวรอเลขทูบนะครับรอเลขทูบนะครับเจ็ดห้าแปดกับสี่สอง อ่าเลขประทัดอ่ะหมุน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 ครับอาจารย์
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
อาจารย์หมุนมาแล้วครับคุณชมหมุนมาแล้วเด้อเอาดูให้ชัดๆดูให้ชัดๆอ่าค่อยๆหมุนมาแล้วครับ
ปันกันด้วยครับ
อ่าพิมพ์สาธุสาธุนะครับเจ็ดห้าแปดกับสี่สองนะครับคุณผู้ชม
กดแชร์กันให้รัวๆเลย
อาจารย์หมุนมาแล้วหมุนมาแล้วพี่น้องหมุนมาแล้วเอาดูชัดๆทางนี้ด้วยนะครับอาจารย์นี่ชัดเจนครับ
ส่งมาเนาะ
ชัดเจนชัดเจนเจ็ดห้าแปดกับสี่
กับสี่สอง
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
แปดสี่สองเด้อพิมพ์เอาครับ เอฟ ซี
เลขหางประทัดเด้อแต่เลขอาจารย์ยังไม่ปล่อยเด้อ
ครับ
อันนี้เอาเลขหางประทัดไปก่อน
เลขหางประทัดไปก่อนเอาฟังผุนน้ำในอาจารย์ครับเออเนี่ย
สวยครับเลขนี้สวยไหมอาจารย์
สวยเพราะว่ามันตรงกับเลขทะเบียนรถอาจารย์
อะไรครับอาจารย์เลขทะเบียนรถอาจารย์
ได้หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
เลขยังเลขทูบอาจารย์
เลขทูบหนึ่งเก้าแปด
เลขทูบหนึ่งเก้าแปดครับ
แต่ว่าเลขนี้ก็สวยนะหนึ่งเจ็ดห้า
เลขหางประทัด
อาจารย์บอกว่าสวยนะครับแต่
ครับ
อาจารย์
สวยสวยสวย
สวยพี่น้องสวยครับสวย
ใครที่จะไปเสี่ยงดวงก็เอาไปเสี่ยงดวงกันก่อน
ครับ
ใครที่เสี่ยงดวงก็เสี่ยงดวง
ต่างประเทศก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ไปต่างประเทศก็ได้
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เจ็ดห้าแปดกับสี่สอง
สี่สอง
เลขทูบกับเลขหางประทัดนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปถาม เอฟ ซี ผมก่อนฝั่งนี้ ซีผมก่อนนะครับเจ็ดห้าแปดกับสี่สองโอ้ยเลขทูบตัวไหนเนาะพี่น้อง เลขทูบตัวไหนครับ
ตรงกลางมันไม่ชัดนะคะ
มันไม่ชัด
ปู่บอกว่าเป็นเลขเก้านะ
แต่มองเหมือนเลขเก้า
ครับปู่ว่าเป็นเลขเก้า
อะไรนะตัวแรกอะไรครับ
ตัวแรกเป็นหนึ่งแล้วก็ตรงกลางไม่ชัดตรงท้ายสุดเป็นแปดแปดสวยมากชัดเจนมาก
แปดเป็นหนึ่งตัวกลางไม่ชัด ตัวสุดท้ายเป็นแปดอาจจะเป็นหนึ่งเก้าแปดเนาะหนึ่งเก้าแปดใช่ไหมครับ
แปดที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ้าวเป็นทั้งพูดรวยแท้ๆรวยแท้ๆรวยแน่นอนครับ อาจารย์บอกว่ารวยแน่นอนรวยแน่นอนรวยแน่นอนครับอ่ะอ่ะมาให้อาจารย์เขาห่มก่อนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวอาจารย์จะ
ให้อาจารย์เขาห่มก่อน
เป็นลมผู้ชมก็จะเป็นลม
ผู้ชมก็จะเป็นลมเดี๋ยวดูอาจารย์ก่อน
ที่บอกศูนย์เก่าศูนย์สองจะเป็นลม
อาจารย์กับโชคนะครับ
อันนั้นเป็นหนึ่งเก้าแปดถูกเป็นหนึ่งเก้าแปด
อันนี้มาล้างบ่มาจากมาจากไหนสตึกบ่ไอประกาศแล้วคนสีมาไหม
ครับ
ถ้าเสร็จจากนี้แล้วใครจะไปพบอาจารย์อยู่นู่น ที่จะไปเขียนลายมือเศรษฐีกับไปต่อผุ่นเด้อ
ครับอาจารย์
แม่นอยู่บ้านอาจารย์
ไปมากพ่ออาจารย์พ่อพ่อที่หลานของพ่อหลานใช่ว่าอาจารย์ทำมาจากอุทุมพรจ้ะอาจารย์มาจากอุทุมพร
มาจากไสก่อครับ
อุทุมพรจ้ะ
บ่ออุทุมพรได้เลขครับอาจารย์ละบ่ได้เลขอาจารย์ละบ่
แล้วพอดีมือ
บางในยูทูบ
จ้ะพอดีมือขึ้นขึ้นเบิ่งแล้วก็ฝันเห็นอาจารย์อาจารย์ไปหาอยู่บ้าน
อืม
ฝันเห็นเลย
จ้ะอาจารย์ไปหา
โอ้
ฝันเห็น
ฝันเห็นอาจารย์ไปหา
ผู้ใดฝันเห็นอาจารย์ถือเลขได้หูบ่
ฝันมาจากไหนก่อน
ฝัน
ลูกศิษย์อยู่ต่างประเทศฝันเห็นอาจารย์
น่ะฝันเห็นอาจารย์ไปหาอาจารย์ไปมักอาจารย์ว่าอาจารย์ไปมัก
โอ้
เลยว่ายายมีผัวแล้ว
โอ้
เลยว่าสี่อาจารย์ก็สิไปเขาไปหานะ
อ๋อฝัน
ค่อยได้มา
เลยได้มาเลย
เลยไปเบิ่งใน YouTube อุ้ยนี่อาจารย์พออาจารย์นี่ตัวเขามาหาเฮา
บ่ได้เลขอาจารย์ละบ่บ่ทันได้บอกให้อาจารย์บอก
มื้อนี้เอาเลขประทัดไปก่อน
ครับเอาเลขประทัด
เอาเลขประทัดไปก่อนมื้อนี้
ครับอาจารย์
มันจะได้ทั่วๆกัน
เออแม่ครับโอ้
อืมเออพอดีเลย
ครับผม
ให้อาจารย์ได้นั่งเว้าเนาะอ่ะผมกับสินั่งคือกันล่ะบัดเทื่อนี้อ่ะ
แต่กระแปลกได้มื้อเช้านี่เลขประทัดนี่มีอยู่สามกองเนาะ
ครับ
อาจารย์จุดมาจากบ้านแล้วจุดมาจากบ้าน
ครับ
ครับผม
อาจารย์นี่จุดมาจากบ้านแล้วกองหนึ่ง
ครับ
เลขมันเจ็ดหาไหมสามเจ็ดหา
อืม
มาที่นี่มาจุดอยู่นี่ทั้งสองกองก็ได้ห้าแปด
ห้าแปด
เจ็ดห้าแปดอีกกองหนึ่งก็ห้าแปด
ครับ
ครับผม
แต่ก็มีแต่เลขห้าต้น
มีแต่หา
แปดสี่
เป็นเลขห้า
อาจารย์บอกว่ามีแต่เลขหางวดนี้
มีแต่เลขห้า
ครับ
จะได้ก็มีแต่คือมีแต่เลขห้าก็ยังงงอยู่
อืม
เลขห้าขึ้นมา
จุดหมองไดก็มีแต่เลขหาอาจารย์
แม่นมีแต่เลขห้า
ทะเบียนรถก็มีห้า
อ๋อ
มีห้าเจ็ดห้า
เจ็ดห้าคือกัน
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์เก้า
อืม
ก็แต่ว่า แต่แต่แต่ว่างวดนี้
ครับอาจารย์
งวดนี้อาจารย์ เอ่อ สิปล่อยให้
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์สิเบิ่งนั่งเบิ่งให้บ่เกิน นับจากวันนี้ไปไม่เกินห้าวัน
ไม่เกินห้าวัน
บ่
รู้ผล
บ่เกินหามือรู้ผล
บ่เกินห้ามื้อรู้ผล
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ อ่ะกดติดตามไว้เด้อพี่น้องกดติดตามไว้นะครับอาจารย์บอกว่าไม่เกินห้าวันรู้ผลนะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะ
เพราะเลขเพราะว่าเลขหมู่เฮานี่เลขหมู่เฮานี่มันบ่ได้ ได้มาจากการไปนั่ง เอาเลขเอาหวย
มาถ่ายทอดสดให้กับเอฟ
บ่แม่นว่าไปเอาจุดธงจุดธูป
ซีได้ฟังนะครับ ได้ดูนะครับ ครับ
เลขของอาจารย์นี่ที่ได้มาที่ให้ลูกศิษย์ถูกไปได้เงินล้านได้หยัง ได้จากการนั่งสมาธิล้วน
อืมครับ
อืม
ๆบ่เคยได้ว่าไปลงเลขนำผีนำหยังบ่มี
ครับ
เลขนี่ปู่สินั่งเอาถ้าแม่นดึกๆก็คือนั่งถ้าเลขตัวไหนที่มันจะขึ้นมามันจะปรากฏให้เราเห็นเลย
ครับ
อืม
มันจะสิปรากฏให้เรา เห็นเลยเป็นสีแดงๆลอยขึ้นมาเลยถ้ามันมาอยู่เจอก็คือเลขนั้นอยู่
อืม ครับ
เห็นบ่อาจารย์ถึงบอกว่าเลขนะอาจารย์อยากให้นั่งให้มันชัวร์ๆเพราะว่าหยังมันหวยมีความเสี่ยงสูง
ครับ
ความเสี่ยงหยังไฮโลมัน ขนาดไฮโลแต่มันสูงก็ตามเขายังแทงบ่ถือ
ครับ
คือจังบอลน่ะเตะโก้บักใหญ่ยังก็ยังเตะบ่เข้า
ครับ
อันนี้อีหยังไอ้
ลูกกลมๆบ่อาจารย์
ลูกกลมๆอัน
ครับ
น้อย
เก้าสิบเก้าหน่วย
ครับ
จกขึ้นหน่วยหนึ่งถ้าบ่ดวงอีหลีมันบ่เข้าเลย
ครับ
ของแบบนี้ยากได้เลขที่เข้าตรงๆปู่ก็เฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วมันก็ได้ตรงๆมาหลายเทื่อแล้ว
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
นี่แหละปู่จึงบอกว่า เลขเฮามันเป็นเลขนั่งสมาธิเอามันบ่แม่นว่าเฮาไป เอาเลขกับต้นหมอกต้นไม้บ่ได้ไปเอาเลขกับอิหยัง
ครับ ครับอาจารย์
เพราะว่านั่งขึ้นมามันสิเห็นเลขแดงขึ้นมาเลยแล้วมันก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งเหล่านี้
อืม ครับ
ปู่นี่นั่งเห็นอีหลี
อืม
บางหนึ่งนี่ มื้อหลังจากเลขออกเนาะ
ครับอาจารย์
หลังจากสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามหลังจากเลขออกไปเจ็ดวัน
ครับอาจารย์
อาจารย์ก็ได้รับเชิญไปบวงสรวงที่งานของบ้านสมิง
อืม อ๋อ ครับ
อาจารย์ก็นั่งก่อนสีสีไปครับจะไปนั่งเลขมันก็ขึ้นมาเลย
ครับ อ๋อ
เก้าศูนย์เก้า
ลอยขึ้นมาเลย
ลอยขึ้นมาก็ไปเขียนใส่ในหน้าผากให้
ครับ ครับ
เขียนใส่ในหน้าผากให้ทุกทุกคน
ครับ ชาวบ้านก็เลยถูกยกหมู่บ้านเลยเนาะอาจารย์นะ
ถือทั้งอำเภอ
ถูกทั้งอำเภอ
งวดนี้นี่ถือเลขทั้งอำเภอลอตเตอรี่นี่คนถือหลายแห่งครับเป็นประวัติศาสตร์เลยศูนย์เก้า
ครับ
เป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เลขศูนย์เก้านี่
ครับ
ที่คนถือกัน แล้วก็บ่แม่นถือธรรมดาแบบ
อืม
คือบ่อันลักหัวนะนะ
ครับ <laughs> บ่ถือแต่เสาไฟฟ้าเสาหัว
เพราะว่าเลขนี้ปูปล่อยไว้ตั้งแต่อันวันที่ยี่สิบสาม
ครับ
เจ้าของก็ซื้อลอตเตอรี่มาเนาะ
ครับ
เจ้าของก็ได้ลอตเตอรี่มาทั้งหมดสิบใบ
ครับ
บาทที่นี่ลูกศิษย์นั่นว่า ให้โชคต่อหนูแน่ใบละพันก็สิซื้อเพิ่นว่า
อืมครับ
เพิ่นก็ซื้อไปใบละพันแบ่งกันเพิ่นว่าหนูอยากเฮ็ดบุญซื้ออาจารย์ให้หนูเถาะเพิ่นว่า
อืม
อาจารย์ก็เลยให้
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ